ปกิณณกธรรม ตอนที่ หนึ่งร้อยห้า สนทนาธรรมที่ประเทศอังกฤษ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
แต่เราจะรู้ได้ว่าสติของเราเนี่ยนะคะจะเกิดระลึกได้เร็วขึ้นเพราะว่าบางทีเนี่ยด้านเป็นคนที่พูดอาจจะไม่ค่อยดี พูดตรง
เอาพูดตรงก็เป็นเรื่องตรง
แล้วก็เร็วด้วยคือว่าไม่รีรอ นั่นมันก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สบายใจ อันนี้ต้องมีแน่ๆ แต่ไม่สบายใจน้อยหรือมากใช่ไหมคะ คือเราไม่ใช่ไปใช้วาจาดุร้ายสามหาวหยาบคาย แต่ว่าคำพูดที่ตรงเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้คน ถ้าเขาไม่คิดเขาก็ไม่คิดเขาก็ผ่านไปเลย แต่ถ้าเขาคิดเขาก็คงจะคิดว่าทำไมพูดอย่างนี้พูดอีกอย่างก็ได้นี่นะเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ได้รู้ว่าอย่างที่พระสารีบุตรท่านกล่าวไว้ค่ะบางคนกายดีวาจาไม่ดีใจดี ใช่ไหมคะเนี่ยมีสารพัดอย่างซึ่ง เราไม่เข้าข้างตัวเราเองเราต้องรู้ว่าตรงไหนที่เราไม่ดี เพราะฉะนั้นจะมีทางที่เรียกว่าเราไม่หวังแต่เขาเกิดที่จะระลึกได้ ดังนั้นไม่ใช่คนที่ดีพร้อมค่ะ วาจานี่ก็แย่บางทีนะฮะ
ทีนี้ถ้าหากว่า เรามีการระมัดระวัง โดยวิธีการเห็นสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษ
อันนี้สำคัญโยนิโสมนสิการะล่ะค่ะคือตัวนี้
ครับ แต่ว่าจะ หลงลืมหรือว่าจะระลึกได้แค่ไหนอย่างไรก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจที่
แต่แต่ แต่ถ้าเราคิดจริงๆให้ซึ้งจริงๆนะว่ามันไม่มีประโยชน์ในการที่จะเกลียดใครค่ะ
คิดให้ซึ้งคิดให้ถูกเนี่ยมันคิดยากนะครับ
ค่ะ เป็นจริงไหมล่ะว่าไม่มีเขา
จริงครับ จริงครับ
มีความคิดมีตัวคิดและจิตที่คิดเป็นอกุศล แล้วก็เพิ่มแล้วก็เน่าแล้วก็ดำ แล้วก็ล้างออกยาก แล้วมันไม่ได้อยู่ที่อื่นแล้วมันไม่ไปฝากใครเขาไว้ก็ไม่ได้ ใครเขาก็ไม่เอา ใช่ไหมฮะ
แล้วที่ว่าจิตของเราเนี่ยนะฮะ กับความไม่มีตัวไม่มีตนนี่
ตราบใดที่ยังไม่ใช่เป็นธาตุรู้ขณะนั้นก็เป็นของเรา ถ้าปัญญายังไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นแต่เพียงธาตุรู้ที่เกิดแล้วดับ
ถึงรู้เวลาที่เป็นอกุศลเนี่ยมันก็ สะสมไว้ สำหรับโอกาสที่มีเหตุมีปัจจัย
แค่นี้ไม่เรียกว่ารู้แค่นี้เรียกว่าเข้าใจ ฟังเข้าใจ
ถ้ารู้ล่ะครับแค่ไหน
รู้ก็ต้องประจักษ์แจ้งในความเป็นธาตุรู้
ถ้าถึงขั้นประจักษ์แล้วนี่ทุกอย่างเนี่ยคงจะเบาบางลงไปมากนะ
อย่าเพิ่งหวังค่ะเพราะว่าวิปัสสนาญาณมีหลายขั้นพระอริยะบุคคลมีหลายขั้นแสดงเห็นถึงความหนาเหนียวลึกของกิเลส ฟังทุกวันมันก็ยังเป็นเราเห็นไหมฮะแค่ฟังเนี่ยแสดงเห็นว่าต้องเจริญอบรมต่อไปอีก
ครับ
ยังไงไงก็เราเกิดมาในยุคที่ยังมีหนทางก็เรียกว่าดีแล้ว ไม่ต้องไปคิดไปหวังอะไรทั้งหมดนอกจากไม่ทิ้งพระธรรม ถ้าทิ้งเมื่อไหร่ก็เรียกว่าจบเมื่อนั้นฮะ
ทีนี้พระธรรมส่วนอื่นมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็มีความยาก
ด้วยกัน ด้วยกันทั้งหมด
ทีนี้ธรรมะส่วนที่เป็นพื้นฐาน ก็ยังไม่ค่อยจะ มีกำลังเท่าไหร่
ด้วยกันทั้งหมดค่อยๆไปด้วยกันทั้งหมด
กุศลอื่นที่อาจจะเป็นไปอย่างปกติเนี่ยนะผมก็ยังไม่ไม่ค่อยจะยกย่องเท่ากับปัญญาเลย เพราะแม้แต่ความคิด ถ้าหากว่ามีปัญญา ก็ไม่คิดให้ตัวเองเดือดร้อน และในขณะเดียวกันเนี่ยมันนำไปสู่ความ สงบทุกอย่างหมดเลยนะฮะ คิดก็คิดถูก พูดก็พูดดีแล้วก็อะไรอะไรดีไปหมดเลยเพราะปัญญาเนี่ยแท้ๆเลย
เพราะฉะนั้นต้องอบรมให้มากขึ้น เพราะเราเห็นคุณค่าแล้วไงฮะ
ผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะครับ ไม่ทราบเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะฮะ คำว่าละ คือหมายถึงว่าการตัดเลิกคิดไปว่าคือเรา
ไม่ใช่
อย่างไงครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
เพราะเหตุว่าถ้าบอกให้ละเนี่ยละยังไงละได้เหรอ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่สอนในสิ่งที่คนทำไม่ได้ จะไปบอกให้ละเนี่ยโดยไม่แสดงหนทางละเนี่ยไม่มี ต้องแสดงหนทางละโดย รู้รู้จากไหนจากการฟังจากการศึกษา เมื่อค่อยๆฟังค่อยๆศึกษาค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะ ความรู้อีกระดับหนึ่งจะเกิดพร้อมกับสติสัมปชัญญะ ที่ไม่ใช่ฟังเรื่องราวของจิตเจตสิกรูป ขณะนี้คุณชาลิกำลังเห็นนะคะ กำลังฟังเรื่องเห็นแต่ยังไม่รู้ว่าตัวจริงที่เห็นเนี่ยเป็นสภาพธรรมะเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเห็น แต่เรากำลังฟังเรื่องชื่อตาจักขุวิญญาณเห็น ให้ละเสีย เนี่ยเราฟังเป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เพียงแต่ให้ฟังนะคะแล้วไปละเนี่ยซึ่งไม่มีใครทำได้ แต่ต้องฟังแล้วมีความเข้าใจขึ้นในลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยให้ทราบว่าขณะไหนที่ฟังเรื่องของจริง พิสูจน์ได้เข้าใจได้ค่อยๆเข้าใจขึ้น นั่นคือได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า มิฉะนั้นแล้วจะไม่ใช่เลย ใครมาบอกให้เราละเนี่ยค่ะ จะละได้ยังไงในเมื่อไม่รู้ และจะไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติอะไรในเมื่อไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้พอฟังแล้วเข้าใจ นี่คือการอบรมแล้วค่ะเริ่มที่จะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจแล้วละไม่ได้ยังไงไงก็ละไม่ได้เพราะละนี่เป็นปัญญา ปัญญาก็ไม่ใช่เรา และถ้ายังไม่มียังไม่เกิดจะไปเอาปัญญาที่ไหนมาละนอกจากอบรมจนกว่าปัญญาจะเกิดขึ้น เป็นลำดับขั้นถึงต้องอาศัยการฟัง และการฟังนี่ฟังเพื่อเข้าใจ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจก็ไม่มีประโยชน์อีกเหมือนกันเสียเวลาเป็นชั่วโมงใช่ไหมฮะ แต่พอฟังแล้วเข้าใจขณะไหนขณะนั้นจะสะสมสำหรับฟังต่อไปคราวหน้าก็เข้าใจเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าการศึกษาธรรมะมีหลายระดับนะคะ ระดับขั้นปริยัติเรียกว่าการฟังการอ่านเรื่องราวของธรรมะนั่นคือปริยัติ แต่ว่าเวลาที่ฟังแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เรื่องอะ เห็นเนี่ยมันมีจริงๆได้ยินก็มีจริงๆเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่มีแต่เรื่องมันมีตัวจริงของธรรมะ ซึ่งปัญญาอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะค่อยๆระลึกรู้ลักษณะที่เป็นตัวจริงๆเอาชื่อออกหมด แล้วก็ค่อยๆเห็นความจริงของลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่าง อันนี้ถึงจะค่อยๆไปสู่ความรู้ชัดพอรู้ชัดเมื่อไหร่ไม่มีความสงสัยเลยว่าไม่ใช่ตัวตนนั่นคืออย่างนี้ ตรงคำแรกกับคำสุดท้ายตลอด จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยว่านามธรรมเป็นธาตุรู้เป็นสิ่งที่มีจริง ไม่มีรูปร่างใดๆเจือปนเลยเป็นลักษณะรู้ ขณะนี้นะคะมีนามธรรม ก่อนเห็นก็มีนามธรรมเกิดมานี่คือมีนามธรรมเกิด ทุกอย่างคือนามธรรมเนี่ยไม่เคยหายไปเลยตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ว่าเกิดดับเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนกระทั่งไม่สามารถที่จะรู้ได้ ว่าเป็นสภาพนามธรรมหรือรูปธรรมเพราะมันติดกันแน่น มันก็เลยปรากฏเหมือนเที่ยง แต่ว่าถ้าไม่เที่ยงคือขณะใดที่เกิดแล้วก็ดับทันที นั่นคืออนิจจังทุกขังอนัตตาอริยสัจ
นะครับแต่มันใกล้กันแล้วเกินนะ ที่อาจารย์ว่าฟังฟังแต่เรื่อง
ค่ะ
ก็คือรู้แต่เรื่องนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจ
เข้าใจเรื่องไง
เข้าใจเรื่องฮะ
ค่ะ แต่ไม่รู้จักตัวจริง
ธรรมะ ครับ ก็ก็เหมือนเข้าใจแล้วทำไมไม่ไม่รู้สภาพธรรมะ
เข้าใจเรื่องไงเข้าใจเรื่องก่อนไง
นะ
เข้าใจเรื่องจนกระทั่งเป็นปัจจัยให้มีการระลึกขึ้นมาได้ว่ามันไม่ใช่มีแต่เรื่องมันมีตัวจริงด้วย ยังพูดถึงได้ยินเนี่ย
ผู้ที่เขาเข้าใจแต่เรื่องแต่เขาไม่ไม่เข้าใจตัวจริง
ค่ะ
ก็มี
ก็เป็นการศึกษาขั้นปริยัติ
เพราะฉะนั้นก็คือต้อง ทั้งเข้าใจเรื่องและเจริญสติแต่เอาผลสติ
แล้วแต่สติเราบังคับไม่ได้ค่ะ สติเนี่ยมีทำไม มีเพื่อรู้ว่าของจริงเดี๋ยวนี้เนี่ย ตรงกับที่เราเรียน นี่คือสติเขาเริ่มระลึก ที่จะไม่ต้องอาศัยคำพูดใดๆทั้งสิ้น แต่กำลังค่อยๆเข้าใจตัวจริงๆของธรรมะไม่ใช่เพียงเรื่องราวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงต้องแยกธรรมะออกเป็นสองอย่างนะฮะนามธรรมมีจริงๆธาตุรู้มีจริงๆรูปธรรมก็มีจริงๆไม่รู้อะไร เพียงแค่สองอย่างเนี่ยฟังจนกระทั่งเข้าใจจนกระทั่งมีการระลึกแล้วก็รู้ในลักษณะที่ต่างกันของสองอย่าง
ที่ไม่ระลึกก็เพราะไม่เข้าใจจริงเลยไม่ระลึกนี่นะ
เข้าใจไม่พอไม่ใช่ไม่เข้าใจค่ะจนกว่าเข้าใจพอคือสติเกิดระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถ์
ใจไม่พอครับ ฟังยังไม่พอ
นอกจากฟังไม่พอนะปัจจัยที่สติจะระลึกก็ยังไม่พอ เพราะว่าเราต้องไม่คิดถึงชาตินี้ชาติเดียวเราคิดถึงชาติก่อนๆด้วย แค่ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนถึงเดี๋ยวนี้เราเคยได้ฟังธรรมะจริงๆอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ระหว่างที่เราไม่เข้าใจธรรมะจริงๆเนี่ยโลภะโทสะโมหะเท่าไหร่อกุศลเท่าไหร่ แล้วอยู่ดีๆเราจะให้พอฟังแล้วเข้าใจให้สติเกิดเลยเนี่ยไม่ได้
เทียบกันแล้วน้อยกว่ามากนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเกิดตามเหตุตามปัจจัย
การระลึกเนี่ยก็ต้องเป็นลำดับขั้นหรือเปล่าอาจารย์
หมายความว่าไงให้ลำดับขั้น
หมายความว่าก็ต้องฟังไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีความเข้าใจในการฟังมากขึ้นเรื่อยๆ
เวลาที่มีการฟังเข้าใจเนี่ยนะคะสติยังไม่เกิดเลยก็ได้
ครับ
เพราะว่ายังไม่มีปัจจัยพร้อมที่จะให้สติเกิดระลึกว่ามันมีตัวจริงๆมีธรรมะจริงๆไม่ใช่มีแต่เรื่องราว อย่างเห็นเดี๋ยวนี้เห็นจริงๆใช่ไหมคะ ถ้ามีปัญญาที่จะรู้ว่าขณะนี้มีเห็นจริงๆเนี่ยสติเขาก็ระลึกได้ว่าเนี่ยตัวจริงไม่ใช่เรื่องเห็น ตัวจริงกำลังเห็นและก็ตัวจริงก็คือกำลังได้ยิน นี่คือตัวจริงของธรรมะ เพราะฉะนั้นสติเขาก็จะค่อยๆระลึกเพื่อที่จะรู้ให้ตรงกับที่เรียน ว่ารู้เนี่ยคืออย่างนี้ลักษณะที่รู้คืออย่างนี้ สภาพที่รู้คืออย่างนี้มันมีจริงๆให้เข้าใจว่ามีจริงๆลักษณะนั้นก็เป็นจริงอย่างนั้น ไม่ใช่ให้เป็นอย่างอื่นไม่ใช่ไปคอยสติหรือหวังให้สติเกิดหรือ อะไรอย่างนั้นค่ะแต่ว่าเพื่อเข้าใจ ตัวจริงของธรรมะนั่นคือสติระลึก
แล้วแล้วขอโทษนะที่คุณหมอเคยพูดให้ผมฟังว่าอย่างเช่น ปกติจะชอบเดินออกกำลังกายใช่ไหมฮะ แล้วเดินไปก็เจริญสติไปนี่หมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าสติเกิดหรือยังไงฮะที่เราตะกี้บอกว่าเข้าใจไม่พอหรือไม่ระลึกนี่ เลยเลยจะขอถามหน่อย
ผู้ฟังก็อาจจะรู้สึกว่าพูดกลับไปกลับมานะแต่ความจริงในขณะที่เกิด ระลึก ลักษณะเนี่ย ก็มีสติแบบที่ระลึก ตรงลักษณะเลยกับ เราคิดนึกช่วย บ้างเป็นบางครั้ง เพราะนั้นผมมีความรู้สึกว่าผมก็ค่อยคือมีความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในสิ่งที่กำลังปรากฏนะจะเป็นทางตาทางหูทางแข็งอะไร ก็รู้สึกว่าเรามีความ เข้าใจหรือความรู้เพิ่มขึ้น
อีกหน่อยนะคะหมอจะใช้คำว่าขณะที่กำลังออกกำลังเนี่ยบางทีสติก็เกิดบางทีสติก็ไม่เกิด แต่ก่อนนี้เราใช้คำว่าเจริญสติแต่ต่อไปเราจะรู้เลยค่ะว่าบางครั้งสติเกิดบางครั้งสติไม่เกิด แทนที่เราจะไปใช้คำว่าเจริญสติ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าปฏิบัติแล้วเขาจะบอกว่าเจริญสติ แต่จริงๆแล้วไม่มีตัวเราหรือใครที่จะเจริญเลย
ที่เราใช้ที่ตามอาจารย์
ห้า
ตามอาจารย์เคยพูดนะแล้วก็นึกว่าคำนี้เป็นคำที่รัดกุมที่สุดอยู่แล้ว
เจริญสตินี่คือสติเจริญแล้วแต่สติจะเกิดหรือไม่เกิด
ครับ แต่ที่อาจารย์ว่าสติเกิดกับไม่กับหลงลืมสตินี่ก็ ก็ดีฮะ
เพราะว่ายังไงก็ตามนะคะตอนแรกเนี่ยทุกคนจะต้องมีความเป็นเราอย่างมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นยากเหลือเกินที่จะไม่คิดว่าเจริญสติหรือว่าจะเจริญสติ แม้แต่คำว่าจะเจริญสติ พอนึกขึ้นมาได้เนี่ยเหมือนจะละ ใช่ไหมฮะเนี่ยแสดงให้เห็นว่าความเป็นตัวตนเนี่ยยังมีอยู่มาก และภายหลังเนี่ยจะค่อยๆชินค่อยๆรู้และค่อยๆละจนกระทั่งสติจะเกิดหรือไม่เกิดก็เป็นเรื่องของสติจริงๆ เพราะฉะนั้นจึงเห็นความต่างกันของขณะที่สติเกิดกับหลงลืมสตินี่ตอนหนึ่ง แต่เมื่อสติเกิดแล้วเนี่ยปัญญามีแค่ไหน
ทีนี้ผมก็ขออนุญาตเรียนต่อไปนิดนึงครับว่า ถ้าสติเกิด มันจะเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าเป็นเพียงขณะนิดเดียวครับ
ลักษณะของสภาพธรรมะ
ครับ
ซึ่งเป็นปรมัตถธรรมซึ่งเราเรียนมา
ครับ
และมีการระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถ์ นั่นคือสติเกิดแล้วแต่ว่าปัญญารู้แค่ไหน จะมากหรือจะน้อยจะนานหรือจะช้านั่นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่สติต้องดับแน่นอน
ถ้าสติเกิดก็ดับ
ค่ะ ก็แล้วแต่สิฮะว่าสติจะเกิดต่อหรือไม่ต่อหรือจะห่างไปหรือคิดนึกแทรกเข้ามาอีกตั้งเยอะแยะและสติก็เกิดอีกก็ได้
นี่นะ
ไม่มีกฎเกณฑ์โดยความเป็นอนัตตา
มัน มันเป็นความสงสัยที่ว่าสติกับความคิดเนี่ยนะครับมันใกล้กันมากเหมือนอย่างเมตตากับโลภะ
จนกว่าจนกว่าจะรู้ว่าขณะไหนสติเกิดจึงจะรู้ว่าต่างกับขณะที่หลงลืมสติ ต่างกับขณะที่คิด อย่าลืมนะศึกษาธรรมะเนี่ยจะขาดการย้อนกลับมาหาปรมัตถธรรมไม่ได้มิฉะนั้นแล้วแสดงว่าเราไม่เข้าใจยังบอกว่ากำลังเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเป็นปรมัตถธรรมอะไร
คิดว่าเป็นจิตครับ
จิตไม่ใช่สติค่ะ จิตรู้เฉยๆจิตที่ดีก็มีไม่ดีก็มี
จิตรู้เฉยๆ
เพราะฉะนั้นจิตไม่ใช่สติสติเป็นสภาพที่ระลึกเป็นไปในกุศล อย่างวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะฮะเราไม่เคยระลึกเป็นไปในทานเลย แต่พอเกิดนึกที่จะให้นก ขณะนั้นไม่ใช่คุณชาลิกต้องเป็นปรมัตถธรรม มีจิตแน่ๆนอนตั้งแต่เกิดจนตาย
แน่นอนครับรู้
แต่ที่นี้เจตสิกที่เขาเกิดกับจิตต่างชนิดว่าเจตสิกชนิดไหนจะเกิดกับจิตขณะไหน เพราะฉะนั้นขณะที่สติเกิดนะฮะ เขาจะระลึกเป็นไปในกุศลทั้งหมดทุกประเภท นั่นคือสติไม่เหมือนสติภาษาไทยเรา สติเป็นเจตสิกเป็นสภาพที่มีจริง เป็นสภาพที่ระลึกในกุศล อย่างคนที่เขาจะฆ่านกและเขาหยุดไม่ฆ่าสงสารเกิดขึ้นมาขณะนั้นไม่ใช่เขาแต่เป็นสติที่ระลึกที่จะเว้นการทุจริต เพราะทุจริตเนี่ยคนทำโดยขณะนั้นสติไม่เกิด แต่พอสติเกิดเนี่ยจะเว้นทุจริต ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนั่นคือสติเกิด เพราะฉะนั้นสติเนี่ยเป็นปรมัตถธรรมอะไร
เป็นเจตสิก
เป็นเจตสิกซึ่งเป็นโสภณเจตสิก หมายความว่าเจตสิกฝ่ายดี แค่ใช้คำว่าโสภณะ เพราะไม่ใช่กุศลอย่างเดียวเป็นวิบากก็ได้เป็นผลของกุศลก็ได้ ทำให้เราเนี่ยมีพื้นจิตใจตอนปฏิสนธิเนี่ยต่างกัน ถ้าจิตใจในขณะนั้นไม่ประกอบด้วยสติ ก็เป็นจิตชั้นเลว เกิดมาเป็นคนพิการหรือว่าไม่มีสติปัญญาปัญญาอ่อน แต่ถ้ามีสติครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจธรรมะได้ เพราะว่ามีพื้นจิตซึ่งมีสติซึ่งเป็นวิบากเกิดร่วมกับจิตซึ่งเป็นวิบากซึ่งเป็นผลของกุศลกรรม ทำให้ปฏิสนธิจิตเป็นกุศลวิบากจิต เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจค่ะถ้าเราพูดกันห้าคนแล้วคุณชาลิกคนเดียวไม่รู้ว่าสติคืออะไร ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นต้องรู้ว่าสติคืออะไร เราฟังนี่มีสติหรือเปล่าคะ เพราะอะไรคะ ทำไมว่ามี ระลึกยังไง เพราะว่ากุศลจิตเกิดนะฮะระลึกเป็นไปในเสียงในความเข้าใจในเหตุในผลเขาไม่ได้ระลึกผิด เพราะว่าเรากำลังฟังเรื่องเห็นฟังเรื่องได้ยินฟังเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูป และขณะนี้จิตเจตสิกรูปกำลังเกิดดับ โดยที่สติไม่ได้ระลึกนี่ตอนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เวลาที่มีการระลึกคือสติเกิดเนี่ยสิ่งที่ปรากฏเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งสิ้น ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพียงแต่มีการ รู้หรือค่อยๆรู้ขึ้นว่าขณะนี้เป็นสิ่งที่เป็นธรรมะชนิดหนึ่งซึ่งปรากฏทางตา แค่นี้ค่ะไม่ต้องไปนั่งกั้นว่ายังไม่คิดหรือคิดหรืออะไรอะไรอย่างไม่ต้องสนใจเลย แต่เริ่มที่จะเข้าใจว่าขณะนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตา นี่คือค่อยๆจะชินกับลักษณะของธาตุชนิดหนึ่งซึ่งกำลังปรากฏทางตา ตรงตามที่ได้ยินได้ฟังทุกอย่างคือค่อยๆเข้าใจ ในขณะนี้ที่กำลังเห็น
ค่อยๆค่อยใจนี้ก็ปัจจตังไม่มีใครมาทราบเรานะ
ไม่มีใครทราบค่ะแต่หมายความว่าเราไม่เคยรู้
อ่า
ฟังมาก็เยอะแต่ว่าขณะใดที่กำลังรู้ว่าเนี่ยเป็นสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เท่านั้นนี่คือสติปัฏฐานที่กำลังค่อยๆเกิดค่อยๆเข้าใจขึ้น เพราะต้องมีปัญญาเกิดร่วมด้วย ขณะนี้เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏ ค่อยๆเข้าถึงลักษณะจริงๆของธรรมะ
เวลาสติเกิดบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าทางตานี่ จะง่ายกว่า ทางกายนี่รู้สึกมันแข็งนี่กับสภาพที่จะรู้แข็งรู้สึกมันค่อนข้างที่ใกล้ชิดกันเลย
ก็ทางตาค่ะจิตเห็นกับสิ่งที่ปรากฏทางตา
ครับ
มันใกล้หรือมันไกลกัน
อันนี้จะ ยังรู้สึกว่าอย่างอย่างสติเกิดกับสิ่งที่ปรากฏเนี่ย ขณะที่เราเห็นนี่เราก็รู้ว่าสิ่งที่เห็นนี่คือสิ่งที่ปรากฏทั้งหมด แต่ขณะที่เรา รู้สึกกระทบทางกายเนี่ยรู้สึกมันจะ พอแข็งปุ๊บแล้วก็จะรู้แข็งรู้สึกมันจะค่อนข้างที่จะชิดกัน
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยนะคะเราต้องรู้ว่าเป็นเพียงธรรมะหรือสิ่งที่มีจริงเท่านั้น เราไม่ต้องไปนึกถึงความกว้างหรืออะไรอะไรอย่างนั้น เหมือนกับทางกายเนี่ยเวลาที่กระทบเนี่ยนะคะก็คือลักษณะนี้เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง ให้รู้ในลักษณะในสภาพที่เป็นธรรมะอย่างหนึ่งของแต่ละทาง เพราะว่าธรรมะอย่างหนึ่งทางตากับธรรมะอย่างหนึ่งทางกายเนี่ยมันมีลักษณะที่ต่างกัน แต่มันก็คือธรรมะอย่างหนึ่ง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 
คือปกติแล้วนี่ ก็ยอมรับว่าสติไม่เกิด หรืออาจจะเกิดแล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าโดยการศึกษา ขณะใดที่จิตเป็นกุศลขณะนั้นมีสติแล้วอันนี้ก็รู้จากการศึกษาอีกเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่โอกาสของกุศลที่เป็นอย่างที่ว่าทานหรือศีลเนี่ยนะทีนี้ผมมาพิจารณาเรื่องเวทนาเนี่ยมันก็เป็นเครื่องทำให้เราเนี่ยนะยัง พยายามที่จะยึดถือความเป็นตัวเป็นตนมากเลย เพราะว่าเวทนา โดยการศึกษาก็รู้ว่ามันก็เป็นเจตสิกประเภทหนึ่งเกิดขึ้น แต่ว่ามันมีอำนาจในการที่ทำให้ ความคิดเป็นตัวเป็นตน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความยินดีหรือว่าความยินร้ายรักชังอะไรต่างๆเนี่ย มันมากซะจนกระทั่งผมมองเห็นว่าเอ๊ะเวทนานี่มัน มีความสำคัญต่อการที่จะทำให้เราเนี่ยขาดการระลึกขาดหลงลืมสติ แล้วก็เป็นตัวเป็นตนมากที่สุดเลยอันนี้ไม่ทราบว่า
คือธรรมะได้เป็นเรื่องฟังแล้วค่อยๆเข้าใจขึ้นค่อยๆรู้ตรงตามสภาพตามความเป็นจริงขึ้น
ผิด
มันเกิดจะไม่มีเรื่องที่เราจะต้องมานั่งคิดใคร่ครวญวิจารณ์หรืออะไรนะฟังเข้าใจแล้วก็เมื่อไหร่สติเกิดก็ระลึกเท่านั้นเอง เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆค่ะ ปกติธรรมดาไม่ใช่เป็นเรื่องน่าสงสัยน่ากังวลหรืออะไรสักอย่างเดียว
ก็มันก็คงไม่พ้นไปจากที่ว่า เอ๊ะพอเรานึกถึงเวทนาเนี่ยพอมันมีอะไรมากระทบ ในสิ่ง
นี่เราก็ไปนึกถึงเรื่องราว
ดีใจนะฮะก็ก็ลืมเป็นตัวเป็นตนไป พอมีสิ่งมากระทบทำให้เรา ไม่พอใจนะฮะก็เป็นตัวเป็นตนระหว่าง มีเขามีเราขึ้นมามากเลยตอนนั้น
มันก็ทั้งห้าขันธ์ดีกว่า
ลืมหมดเลยครับตอนนั้นทีนี้เมื่อลืมหมดแล้วเนี่ยชักเดือดร้อนละ
เวลานี้มีเวทนาอะไร
ก็เป็น โสมนัสเวทนาครับ
ค่ะเมื่อกี้นี้ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่รู้ครับพอพอพูดถึงตรงนี้ก็ชักจะรู้
สมนัสเรื่องอะไร
ที่ได้ฟังคำอธิบายแล้วก็มีความเข้าใจครับ
แล้วเวทนาอื่นมันไม่มาสลับบ้างเหรอฮะ
ไม่นะครับไม่นะครับ
ไม่มีเห็นทางตาได้ยินทางหูอะไรเลยฮะ
นี่แหละครับทั้งทั้งที่ศึกษามาก็บอกว่าเห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เวทนาอย่างเดียวแม้ความคิดนึกมันก็มีความสำคัญว่าเป็นเราด้วยทุกอย่างไปฮะ เราไม่ต้องมานั่งคิดใคร่ครวญเป็นเรื่องๆหรอกให้รู้ว่าทั้งหมดห้าขันธ์นี่แหละ ขณะใดที่สติไม่ระลึกลักษณะของปรมัตถธรรมขณะนั้นมันก็ยังเป็นเราทั้งหมด ไม่ว่าจะกี่ขันธ์